สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นำแนวทางรวมห้าแนวทางนะครับมาให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขสี่ท่านนะครับแล้วก็เป็นแนวทางตัวเลขดับและเลขวิ่งตัวเดียวหนึ่งท่านนะครับ ไปดูผลลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาออกไปที่ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด นะครับ ไปดูแนวทางในงวดเก่านะครับว่ามีของท่านใดนะครับ ถูกบ้างนะครับ แนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับให้วิ่งไปที่ห้ากับหกนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่งห้านะครับ จับคู่ไม่มีห้าเจ็ดนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับแนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนในงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนของที่เข้านะครับเป็นแนวทางของเซียนส่องนะครับ ให้มาห้าคู่นะครับ ก็เข้าที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับเข้า เข้าตัวกลับนะครับแนวทางของเซียนส่องนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของหนุ่มกรนะครับให้วิ่งไปที่สี่กับแปดนะครับ ก็ไม่เข้านะครับเลขวิ่งก็ไม่เข้านะครับของหนุ่มกรนะครับ ไปดูของเซียนปัญญานะครับงวดเก่านี้ให้วิ่งไปที่สองกับสามก็หลุดนะครับเลขวิ่งไม่เข้านะครับจับคู่ก็ไม่เข้านะครับต่อไปไปดูแนวทางเลขดับของแอดไทยนะครับให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็เอาอยู่นะครับให้ดับไปที่ ให้ดับหน่วยบนไปที่สอง สามนะครับ ดับหน่วยล่างไปที่เจ็ด แปดนะครับก็ดับเอาอยู่นะครับเจ็ด แปดนะครับก็ไปเข้าหน่วยบนนะครับก็ถือว่า ทำสถิติเข้าเอาอยู่เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับแนวทางเลขดับของแอดไทยนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็เข้านะครับวิ่งให้วิ่งไปที่ห้านะครับก็ออกห้า เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับเข้าต่อเนื่องมาเป็นงวดที่เก้านะครับสิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ มาดูกันนะครับว่าในงวดต่อไปจะได้วิ่งอะไรนะครับ ต่อไปไปดูงวดใหม่กันนะครับอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ให้วิ่งไปที่สี่กับห้านะครับจับคู่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้านะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่นะครับแนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับในงวดวันจันทร์ ต่อไปแนวทางของหนุ่มกรนะครับ ของหนุ่มกรให้วิ่งไปที่เจ็ดกับแปดนะครับจับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แล้วก็เจ็ดหกนะครับแนวทางของหนุ่มกรนะครับ งวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของเซียนปัญญานะครับ งวดนี้ให้วิ่งหนึ่งกับสองนะครับ จับคู่หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ แนวทางของเซียนปัญญานะครับต่อไปไปดูแนวทางของเซียนส่องนะครับงวดนี้เซียนส่องให้จับคู่ไปที่ หก สาม หก สี่นะครับ เจ็ด สาม หก ห้าแล้วก็เจ็ด แปดนะครับ มีห้าคู่เหมือนเดิมนะครับแนวทางของเซียนส่อง ต่อไปเราไปดูแนวทางเลขของ @ไท นะครับให้เฉพาะเลขวิ่งนะครับวิ่งตัวเดียว งวดนี้ให้วิ่งไปที่เจ็ดนะครับบนล่างนะครับใครมีเลขเด็ดเลขเด่นนะครับก็นำมาจับคู่ได้นะครับส่วนเลขดับนะครับดับหน่วยบนนะครับให้ดับไปที่ แปดกับเก้านะครับหน่วยบนถ้าไปล่างได้นะครับถ้ามีเลขที่เป็นหน่วยแปดกับเก้านะครับก็เน้นไปที่ล่างนะครับ ส่วนดับหน่วยล่างนะครับก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งให้เน้นไปที่บนนะครับ นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ดับเอาอยู่นะครับ มาดูในงวดนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับในช่วงท้ายนี้เราไปดูแนวทางตัวเลขนะครับทั้งหมดนะครับของเซียนนะครับ มีของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับให้วิ่งไปที่ สี่กับห้านะครับงวดนี้ของหนุ่มกรให้ไปที่เจ็ดกับแปดนะครับ ของเซียนปัญญาให้ไปที่ วิ่งหนึ่งกับสองนะครับสำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับของ @ไท นะครับงวดนี้ฟันไปที่เจ็ดตัวเดียวนะครับมาดูกันว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ